เอ้ยปัง ปังปังปัง ยี่ห้า ปิ้วปิ้วปิ้ว ฮะ <laughs> ฉันแบบ ฉันแค่ตื่นเต้นกับสตูดิโอใหม่ของเราน่ะที่เกาะสวรรค์ปรับใหม่นี่ไง ไงชาว FreeFire พบกับพิธีกรคนดีเคลลี่เจ้าสิ่งนี้พวกคุณคงไม่เคยเห็นแน่ๆฉันขอแนะนำปืนกลคู่เวกเตอร์ปืนที่ถือได้สองกระบอกพร้อมกันแต่ยิงได้แบบไม่เล็งเท่านั้นนะวิถีกระสุนกระจายจัดเต็มเน้นยิงระยะใกล้ระบบทำลายล้างสูงสุดๆ เป็นที่ทราบกันดีว่าโหมดจัดอันดับนั้นสำคัญต่อใจเพราะมันแลกมันด้วยหยาดเหงื่อแรงกายและน้ำตาใน patch ใหม่นี้ทั้งโหมดโดดร่มและ 4v4 จัดอันดับจะมาใน interface ใหม่หมดจดเพื่อเอาไว้อวดความปังของคุณ โปรไฟล์ของคุณจะดูง่ายขึ้นและหรูหราอวดอันดับของคุณให้เพื่อนๆเห็นเก็บรางวัลต่างๆในฤดูกาลให้ครบนะ และใช่แล้ว 4v4 ซีซั่น4จะมี skin พิเศษที่เราให้คว้าไปก็คือ Golden P90 ทำงานเต็มที่ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงนั่นแหละคำขวัญของเคลลี่พูดมาเบอร์นี้ในโหมดฟรีสไตล์จะต้องมีอะไรดีๆแล้วใช่ไหมขอเชิญพบกับ Freestyle Point แต้มที่ได้จากการเล่นในโหมดซ้อมยิง การแชทกับผู้เล่นหรือขึ้นเป็นเจ้าเหนือการซ้อมยิงจริง เก็บรวบรวมเพื่อแลกรางวัลได้เต็มที่ไปเลยเดี๋ยวนะดอกไม้ไฟ จะเพื่อเฉลิมฉลอง หรือสร้างความโรแมนติกเล็กๆดอกไม้ไฟก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และใกล้จะปีใหม่แล้ว FreeFire จะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนในวันแรกของปี 2021 ตอนนี้ฉันคงต้องอุบไว้ก่อนแต่ขอให้ทุกคนเตรียมตัวไว้นะ นอกจากความบันเทิงของสายชิลจริงจังเกมเมอร์ก็ต้องดีใจที่ได้รู้ว่าจะมีการเพิ่ม Ice Wall เข้ามาแล้วในฟรีสไตล์ Ice Wall คือสุดยอดเกราะป้องกันของเราการใช้มันอย่างเชี่ยวชาญจะยิ่งทำให้ชื่อของคุณ Booyah ดังนั้น จงมุ่งหน้าไปยังฟรีสไตล์แล้วโอ้เป็นอะไรไปเจ้าตัวน้อย อะไรนะ โอ้ไม่นะ นอน ฮะ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย